สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ เมื่อวานเราไปที่พฤกษาตะวันออกชลบุรีมา ก็เห็นเขาขายเห็ด ก็มีก้อนเห็ด เชื้อก้อนเห็ด แล้วก็อยากจะลองปลูกมั่ง ลองซื้อเขามาดู เขาบอกว่ามันแค่ก้อนละ10 บาท ลองซื้อมา3ก้อน เขาก็สอนวิธีการทำนะเพื่อนๆ ให้เอาก้อนเห็ดมาไว้ในที่ร่มลำไร ไม่ให้โดนแสงแดด ไม่ให้โดนลมแรงจัด แล้วก็ให้กรีดตามเนี่ย ตามที่เส้นที่เขาขีดมาให้เนี่ย เพื่อนๆเนี่ย กรีดไปเลย เนี่ย กรีด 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 ข้างละขีด แล้วเขาบอกว่า ให้รดน้ำ ฉีดพ่นน้ำ หรือไม่ก็หล่อด้วยน้ำแล้วก็พ่นได้ เนี่ย เมื่อวานซื้อมายังไม่ทันไรเลย เนี่ยเช้าขึ้นมามาดูเนี่ย อยู่ในถุงเนี่ย แตกแล้วเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม เห็ดนางฟ้าแตกขึ้นมาแล้ว งอกขึ้นมาแล้ว เนี่ย เพื่อนๆลองไปซื้อลองทำดูสิ เผื่อจะได้ทำกับข้าว ไม่ต้องไปซื้อเขา เขาบอกว่าอยู่ได้นานหลายเดือน 4 เดือน 4-6 เดือนใช่นะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะเพื่อนๆ ว่ามันจะดีไหม แค่เนี้ยเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆแค่นี้สวัสดีค่ะ